คุณสัตคุณคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่บนดอยแสนใจในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับวันนี้ครับผมกำลังตามชาวบ้านแสนใจพัฒนาจะไปหาปลาโดยใช้เครื่องมือเฉพาะของวิถีอาขานะครับเขาเรียกว่าอิย่องย่องผมก็ยังไม่เคยเห็นแล้วมันจะหาปลายังไงเดี๋ยวตามผมไปดูครับ พี่จำลองชาวไทยเชื้อสายอาขาบ้านแสนใจพัฒนาหมู่ยี่สิบสอง พาผมเดินมุ่งหน้าไปยังห้วยหมาจี้เพื่อจะหาปลาเอามากินกันครับ วิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่เขาจะมีอุปกรณ์เฉพาะคล้ายกับสวิงในภาคกลางอาขาที่นี่เขาเรียกกันว่าอิย่องย่องครับ อิย่องย่องก็คือสวิงของชาวอาขานั่นเองครับช่วงเวลาชาวบ้านไปไร่ไปนาหลังจากเสร็จงานแล้วชาวบ้านเขาจะลงห้วยหาปลาโดยใช้อิย่องย่องวางขวางทางน้ำก่อนให้อีกคนเดินไล่ปลาครับเมื่อน้ำขุ่นปลาจะว่ายเข้าไปในอิย่องย่องเองครับ
ขอชาวเขาเผ่าอาคานะครับ เวลามาที่ไร่นะครับเอา มาทำไร่ด้วยนะครับแล้วก็เอาไอ้หย่อมมาด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็พอหิวข้าวมื้อเที่ยงนะครับไปหาปลา มื้อเที่ยงไปทำกับข้าวกินที่กระต๊อบครับ
เราก็ใช้ตัวอิย่องย่องนี่หา
ไอ้หย่อมนี่ไปหา
แล้วหาวิธีการมันต้องทำยังไงพี่อิย่องย่องเนี่ย
แล้วก็ไปดักไว้แล้วก็ให้น้ำขุ่นก่อนแล้วก็มีคนไล่ไล่ลงมาจากข้างบน
คือเราต้องเอาไปดักไว้ตามหิน
ไปดักไว้
แล้วทำให้น้ำขุ่น
ทำให้น้ำขุ่นก่อน
เพื่ออะไรพี่ทำให้น้ำ
เพราะว่าทำให้ปลาตาบอด
อ๋อให้มันมองไม่เห็น
ครับให้มามองไม่เห็นครับ
แล้วเราก็ไล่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 มัน
ได้ไล่แล้วก็เข้าอีหย่องหมดเลย
อ๋อ เมื่อได้ปลามาแล้วชาวอาขาที่นี่เขาจะทำกินกันง่ายๆเอาไปหมกไฟครับ เริ่มจากล้างปลาและผักที่หาเก็บมาได้แถวนั้นให้สะอาด จากนั้นเด็ดผักกูดชะอมหอมชูก่อนจะปรุงรสด้วยพริกป่นเกลือถั่วเน่าอาขาคลุกให้เข้ากันก่อนเอาไปห่อใบตองแล้วหมกไฟครับ
แล้วก็ล้างปลาให้สะอาดก่อน แล้วก็เอาเครื่องปรุงเนี่ยที่เก็บมาจากไอ้ผาตาตานี่นะครับที่จะใส่จะใส่ที่จะแอบปลาใช่ไหมครับแล้วก็มาใส่ปรุงกัน แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงใส่ พริก นะครับแล้วก็ใส่หอมใส่ผักชะอม ไอ้พวกนี้ก็แล้วก็ โกนโกนให้เข้าให้เข้ากันนะครับโกนให้เข้ากันแล้วก็เอาใส่ใบตอง
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตของ ชาวไทยเชื้อสายอาข่าบนดอยแม่สลอง ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าดอยแสนใจนะพี่นะ
ครับผม
คือ วิถีชีวิตชาวบ้านเขาง่ายๆครับเขาจะ ไปทำไร่ทำนาเขาเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์หาปลาติดตัวไป แล้วก็ จะไปทำแบบ คือพูดง่ายว่าหาอาหารกลางวันกันกันตรงนั้น จะมีจะเป็นเอี้ยงหย่องหรือว่าจะมีเป็นตะข่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเขาก็จะหาปลาได้กันมาซึ่งวันนี้เนี่ยพอเราหาปลามาได้เนี่ย มันติดอยู่ตรงนี้ครับมันติดอยู่ตรงนี้วันนี้เนี่ยโชคเราไม่ค่อยดีปลาเราได้น้อยไปนิดนึงพอปลาเราได้น้อยไปนิดนึงเราก็มาทำหมกเราก็มาทำหมกซึ่งหมกของวิถีที่นี่นะครับ รสชาติจะมีแค่เค็ม เผ็ด เพราะว่า เขาทำง่ายๆครับแค่เอาปลามาล้างใส่รวมกับผักที่หาได้ผักกูดชะอม ผักหนามหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หาได้ในละแวกในน้ำใกล้ๆตรงนั้นนะครับเอามาใส่รวมกันเด็ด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  แล้วก็ปรุงแค่พริก เกลือถั่วเน่า ผงชูรสนิดหน่อย ก็ไม่มีแล้วพอเอาไปหมกไฟย่างไว้เอาขึ้นมาจะเป็นนี้ครับกลิ่นจะหอมหอมจะมีเค็ม จะมีเค็มเป็นหลัก ก็นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็หาเก็บผักมากินแก้มกับน้ำพงน้ำพริกที่เราตำกันง่ายๆถ้าคุณผู้ชม อยากจะมาลองชิมอาหารพื้นบ้านแบบผมต้องมาที่นี่ครับ บ้านแสนใจพัฒนา
ครับ
หมู่ยี่สิบสองตำบลแม่สลอง
ตำบลแม่สลอนในครับ
ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ